You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back, 'cause you felt that.
แม่
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, live a life, have the same, different times, different pain, every grind, every change, in my mind, the lane, I can find the only way to win it. I never miss that time, taking base, bitch, I need a path, every energy, every I leave, to the path right. I got time to get, I got time to live, I can go all good. I know life's short, so I wanna live a little
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้รถอะไร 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 เดี๋ยวถามช่างน้อยช่างน้อยนี่รถอะไร
อันนี้รถอัดฟางตีตะขาบครับ
อัดฟางดินนะครับทำไมเลยนะ
ครับโตเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ
วันนี้มาอะไรมาดริฟอะไรอย่างนี้
อ๋อนี่มาเทสดูช่วงล่างครับ
อ๋อเทสช่วงล่างเนาะ
ครับ
อันนี้ออกแบบเองเลยบ่
ครับโอเคเบครับคันนี้
ยี่ จะขายเท่าไร
นี่ดูแต่โลโก้ก็รู้นี่
<laughs> โอ้นี่ เนี่ยรถอัดฟางซิ่งเสี่ยน้อยการช่างไอ้ยะ
ถ้าลอกไปสวยกว่าเดิมอีกอันนี้ยังไม่ลอก
แต่สวยเตอ มีรูปไก่ด้วยอ่ะ ไอ้คอมโนจำแค่นอหลัง
ไม่รู้คันนี้มั้ย
นะอ๋อไอ้นี่นะ อันนี้มันเป็นเกลือรถจรดนู้นเลย
ตีรถซิ่งมอกรอยกันเลยที
บอก นี่เสี่ยน้อยการช่างไอเดียใหม่ ประกอบรถอัดฟางตีนตะขาบ ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ <laughs>
ช่วงล่างฝั่งนู้น ก็คือไปเนี่ยก็ไม่ได้
รับต่ออีกไหม
รับอีกครับ
รับต่ออีก
ตอนนี้คิวเหลืออยู่2คิวอีกครับ
ทำอันนี้นะ
ครับ
โอ้โหนี่ ยังมีคิวต่ออีก2คิวนะครับ สนใจติดต่อเสี่ยน้อยได้เบอร์โทรมา
เบอร์โทร 063-010-7024 ครับ
เบอร์อะไรนะ
เบอร์โทรนะครับ 063-010-7024 หรือติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับ Facebook เสี่ยน้อยการช่างครับ
Facebook โอเคครับอ่ะได้ยินแล้วนะครับเดี๋ยวติดต่อมาเองแล้วกันนะครับถ้าสนใจ
ครับ
เนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ
คันนี้เป็นคันที่2ของจังหวัดสุรินทร์ครับ
อันนี้คันที่2เลย
ครับคันแรกเขาโตเสร็จก่อนแล้ว
อ๋อ
เราเลยเป็นคันที่2
เฮ้ยคันแรกใครต่อ
คันแรกโตอยู่ชุมพลครับ อูของอะไรนะอู การเกษตร
ผู้การเกษตร
ครับอยู่ชุมพลบุรี
อ๋อ
แต่ในเขตอำเภอปราสาทก็คันนี้แหละคันแรกครับ
เขตอำเภอเราก็คือคันนี้คันแรก
ครับ
ที่มีแบบนี้
ครับ
มันเท่ดีอ่ะ คือเห็นตอนวิ่งเมื่อกี้แบบ สะดุดตาครับ
อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับนี่เพิ่งได้ 80%
อันนี้ 80%
ครับเหลือ 20%
แล้วอัดฟางแล้วก็มากองไว้ด้านหลังนี่
ครับขามีขาอยู่อีก2อันแต่ยังไม่ได้ใส่
นี่
มีขาข้างด้วย
ถัดข้างอ๋อนี่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับแต่นี่ใส่ไว้หมดแล้วแต่ยังไม่ได้ยกใส่
แต่ยังไม่ได้ยกสายแค่เอามาเทสล้อก่อน
ครับเช็ดล้อดูก่อนว่าแรงไหม
เนี่ย ไอเดียดีมากเลย
ยังเหลือเก็บงานอยู่นิดหน่อยครับทางนี้
เก็บงานก็คือเหลือตรงไหนอีก
เก็บพวกสายไฟเก็บสีเก็บไอ้กระจุกกระจิก
อ๋อข้างบนจะใส่เต็นท์ไหม
ข้างบนไม่ได้ใส่ครับใส่แต่ร่มคนขับ
อ๋อใส่แต่ร่มคนขับ
ครับ
ทำได้สวยครับ นี่ คือเครื่องอะไรผมไม่ค่อยรู้หรอก
ตัวนี้ครับเป็นเครื่อง HO7D ปั๊มใหญ่ครับ200
HO7D ปั๊มใหญ่เทอร์โบ
ครับเทอร์โบของค่ายซีโคสาครับตัวนี้
นี่ ใครรู้เรื่องเครื่องยนต์ก็โม้ให้ผมหน่อยแล้วกัน <laughs> แต่เสี่ยน้อยทำได้สวยจริงครับนี่
ยังไม่เสร็จจะล้างเก็บสี ตัวนี้เอามายืดเส้นยืดสายเล่นก่อน
เห็นวิ่งเมื่อกี้ตกใจเลยนึกว่าเขา จะทำรถเกี่ยวนะครับแต่ว่าพอมาเห็นในตรงเนี้ยมันเป็นที่อัดฟางนี่หว่า <laughs> ยกที่อัดฟางไว้ตรงนี้เลย
เลยไหม
สวยครับสวย นี่ใหม่2022โอเคติดเครื่อง <laughs>
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you go out in a bag, 'cause I see what I got, and I'm gonna keep a mad life. I got time to kill, I got time to feel, I took the love pill, I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
They hold me back, they wanna say they hate me. They know it's that I ain't never no break. I just live it up and I don't no shame. It's amazing, I go crazy, nah, 'cause I ain't lazy. In the track, I look at the shit daily. Pass me the jack, all this fuel got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led.
นี่ครับอู่เสี่ยน้อยเการช่างครับผม
As I spread with every word that I've said.
วันนี้ ประกอบรถใหม่ แนวใหม่ไม่ใช่รถใหม่คือประกอบรถมาแนวใหม่รถอัดฟาง
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's fact.